สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย ฝันว่าไปที่ศูนย์เด็กเล็ก เจอเด็กเยอะมาก เราก็เดินมาเรื่อยๆ มาเจอเด็กทารกอาบน้ำในกะละมัง เราต้องหยุดเดินแล้วนั่งลงเพราะน้องอาบน้ำมีกลิ่นตัวที่หอมมาก แล้วเราก็ลุกเดินไปเจอลานกว้างที่เขากำลัง <coughs> ทำพิธีบวงสรวงอะไรสักอย่าง มีคนเข้าร่วมพิธีเยอะมาก เราก็เข้าไปด้วย ไปถึง ไปยืนพนมมือ ข้างหน้ามีศาลพระภูมิสีเขียวตั้งอยู่สองศาล ทุกคนต่างยกมือไหว้ พอสักพัก มีคนบอกให้เปิดฝาพระอบออก ทุกคนก็เปิดพร้อมกัน แต่ฝาพระอบของเราร่วงตกพื้นแล้วมีเลข69ขึ้นที่ฝา แล้วมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นเลข774หรือ447นี่แหละ ในฝันเรากลัวลืมเลยจดใส่มือเป็นเลข4473หรือเลขอะไรจำไม่แม่น 3ตัวท้ายหลังคือ473แต่คนทั้งหมดกลับพูดพร้อมกันว่าเห็นไหมเลข79เราก็งงทำไมของเรา69คนเดียว พออยู่มีผู้หญิงใส่ชุดขาว ถ้าจำไม่ผิดถามเราว่าอยากดูอะไรไหม เดี๋ยวแกจะเปิดให้ดู เราก็บอกอยากดู แกก็เปิดพื้นอิฐที่เรากำลังเหยียบอยู่ให้ดู แกก็ถามว่าเห็นไหม อยู่ดีๆ มีปูมาจำนวนมหาศาล ทั้งเล็กทั้งใหญ่ขึ้นมาจากดินเยอะมาก เราก็สะดุ้งตื่น เพราะว่าลูกสาวมาปลุกให้พาไปเข้าห้องน้ำ กลับมานอนก็นอนไม่หลับ หลับเอาตอนตี 4แล้วก็ฝันต่อว่านั่งกับเพื่อน4คนแล้วบอกเพื่อนว่าให้ซื้อด้วยนะ69แล้วเพื่อนถามว่าเอาเลขมาจากไหน เราก็เล่าความฝันที่เราฝันนะให้เพื่อนฟัง อยู่ๆเพื่อนก็บอกว่านั่นไงศาลพระภูมิสีเขียว แต่ฝันที่สองเห็นแค่เสาพระภูมิไม่มีตัวบ้าน ตั้งอยู่กลางบึง และเพื่อนพากันตกใจวิ่งหนีกันออกไป ก็ไปเจอศาลพระภูมิสีเขียวกับสีอื่นตั้งอยู่เต็มเลย ฝันยาวมาก ต่อมาผู้ชายฝันว่ามีคนเอาพระมาให้เลขโค้ดใต้พระ75แต่ในฝันเนี่ยบอกว่าอยากได้เลข15ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่ามีคนยื่นกระดาษสีขาวมีเลข554ให้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่าเด็กบอกแม่เราให้เขียนเลขใส่กระดาษ2112เราเป็นคนเขียนให้ เด็กผู้หญิงผมสั้นร้องไห้งอแงว่าเขียนให้หน่อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่ารถเพื่อนพัง น้ำมันเครื่องไหลเต็มพื้น เราเลยเอาเลขไปซื้อหวยถูกแสนกว่าบาท ทะเบียนรถเพื่อน4451ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่ามีคนให้เงิน 4,070 บาท คนฝันเล่นแต่หวยรัฐบาลไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันเห็นหมอปลายว่าเขาเนี่ยเปิดคอเสื้อช่วงบนของหน้าอกให้ดู แล้วเขาให้เราเนี่ยดูในกระจกว่าเห็นอะไร เราบอกว่าไม่เห็น เขาบอกว่าดูดีๆในกระจกเห็นเป็นตัวเลขเลยค่ะ เห็น6776ชัดเจนมาก แต่จำไม่ได้ว่า3ตัวคือเลขอะไรนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่30ฝันวันนี้ ฝันว่าซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าคนหนึ่ง ดึงเลขท้าย32 2ชุด ชุดหนึ่ง6ใบ อีกชุดหนึ่ง8ใบ แม่ค้าเลยพูดว่าดึงไปทำไม32เลขมันจะออก31นะหนู คือในฝันตกใจมากเลยขอเปลี่ยนใจว่างั้นเอา31แต่ว่ามันเป็นใบแม่ค้าอยากได้ตังค์ไม่อยากให้แล้ว ดึงหวยชุดไปแล้วเลยได้32มาแทน คือแม่ค้าอยากขายหวยชุด ก็เลยไม่ให้แบบไม่ให้เปลี่ยน ต่อมาเป็นฝันของคุณน้องฝันแม่นนะคะ คุณน้องฝันเมื่อคืนว่าได้ลุ้นหวยรัฐบาลไทยหน้าจอทีวีกับลูกสาว2คน บอกให้ลูกเตรียมตัวจดรางวัลที่1กำลังจะออกแล้ว ทางโทรทัศน์ก็ประกาศผลรางวัลที่1งวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช2565เลขที่ออก724558กรี๊ดลั่นบ้านเลย ฝันแม่นอยู่ น้องพาฝันแม่นอาจจะลดแต้มเพิ่มแต้มนะคะ58ก็จะเป็น57 59หรืออาจจะเป็นข้างหน้านะ724 ต่อมาผู้หญิงฝันว่านั่งดูทีวี แล้วเขาประกาศหวยล่าง2ตัวออก61ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่าซื้อหวย12แต่หวยออก956ข้างล่าง11งวดนี้คนฝัน995ก็เยอะหลายคนเลขอั้น ต่อมาฝันวันจันทร์ที่29ฝันเห็นเลขหน้าแผงลอตเตอรี่เลข939ต่อมาผู้ชายฝันว่ารถแม่นะไฟไหม้ ทะเบียนรถ7578ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่าหวยออก7997ทั้งบนทั้งล่างเลย ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนบอก146ทั้งบนทั้งล่าง แล้วเขาก็บอกว่า146ทั้งบนทั้งล่างเขาพูด2รอบ ต่อมาปู่ฝันว่าแทงไฮโล43ในฝันปู่บอกว่าถูกด้วย ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่าแม่ตะเคียนบอกเลข12เลขชนกับที่เด็กร้องงอแงให้เขียนนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่29ฝันว่าหวยออก599ในฝันคือซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วถูก3ตัวตรงๆเลย วันนี้คนฝัน59ก็เยอะอยู่เนาะ57 58 59พวกนี้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่30ฝันวันนี้ ฝันว่ามีคนให้หวย542ตัวเลขไม่เรียงกันนะตัวสีแดง ตัวเลขเนี่ยไปคนละทิศละทางอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่30ฝันว่าน้าที่เสียมากระซิบข้างหูว่า926ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่30ฝันว่าคลอดลูกแฝด3คน เป็นเด็กผู้หญิงทั้ง3คนน้ำหนักเด็กทั้ง3คน 3.1 กิโล ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่28ฝันว่ามีผู้หญิงวัยกลางคนมาซื้อของ ราคา390 บาท พอเขาจ่ายตังมาปุ๊บเรารับแล้วดูเป็นแบงค์พันเก่าๆ รุ่นร9ฉบับเก่าๆ ติดมาหลายใบมาก แล้วแบงค์25 ใบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ 28 เขาบอกเมื่อคืนเมากลับมาบ้าน นอนชั้นล่าง เพราะขึ้นไปข้างบนไม่ไหว ฝันว่ารถคันนี้อยู่ๆก็เปิดไฟเองดังปี๊บปี๊บ แสงไฟส่องตาจนนอนไม่ได้ลุกขึ้นมาบ่นว่ารถเป็นไร จนตื่นในฝัน พอจะออกไปดู ตื่นอีกทีอ้าวเราฝันนี่หว่า ทะเบียนรถ 851 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ 28 ฝันประมาณช่วงตี 5 ฝันว่ากำลังจะเดินไปขึ้นรถ แต่พอเปิดประตูรถ รถหนูไหลลงเนินไปชนต้นไม้ ได้ยินเสียงระเบิด ควันเยอะมากแต่ไม่มีไฟ ทะเบียนรถ 3029 คนฝันเล่นหวยลาวกับไทยค่ะ ต่อมาฝันว่าไปซื้อเส้นมะละกอที่เขาห่อใส่ถุงไว้ ถุงละ 25 บาท คลิปนี้มีความฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ